เราจะพาทุกท่านมาที่จังหวัดสกลนครเมืองหนองหานหลวงเมืองที่มีโบราณสถานยุคขอมเรืองอำนาจจำนวนมากไปที่ปราสาทดุมหรือพระธาตุดุม,าาดมซึ่งเป็นอีกหนึ่งปราสาทยุคขอมที่นักวิชาการสันนิฐานว่ามีอายุอยู่ในยุคสมัยเดียวกันกับปราสาทภูมิโปนจังหวัดสุรินทร์ปราสาทดุมก่อสร้างจากอิฐเผาเดิมมีจํานวนสามหลังปราสาทสองหลังได้พังทลายลงเหลือเพียงปราสาทองค์กลาง ที่ยังมีความสมบูรณ์ประตูทางเข้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกโดยอาจารย์สันสนทิบุญโยธยานนักพิพว,วิทยานักดาราศาสตร์ที่มีชื่อเสียงได้ให้ความเห็นว่าปราสาทดูมแห่งนี้เป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดสกลน,นครเนื่องจากปราสาทแห่งนี้มีรูปแบบและศิลปะในการก่อสร้างคล้ายกันกับปราสาทยุคข,ขอมตอนตอน้นซึ่งมักจะได้ยมสร้างด้วยอิฐเผาเหมือนกับปราสาทภูมิโปนจังหวัดสุรินทร์ ปรา,าสาทวัดภูเมืองจำปาศักดประเทศลาวปรา,าสราทพระโคที่ตำบ,บโลหลวงรอยจังหวัดเสียมราฐปรา,าสาทสัมโบภัยคุกประเทศกัมพูชาจากการวิจัยส่วนตัวของผมเนี่ยผมมีวิธีการดูว่าโบราณสถานหรือปรา,าสาทเนี่ยน่าจะสร้างในยุคไหนก่อนอื่นเลยครับให้ดูถึงวัตถุดิบวัสดุการก่อสร้าง ปราสาทขอมรุ่นแรกๆเนี่ยที่ผมได้ค้นพบไปดูที่กัมพูชาแล้วก็ประเทศลาวตอนใต้เนี่ยปราสาทรุ่นเก่าๆเนี่ยจะทําด้วยอิฐบล็อกครับไม่ไม่ใช่อิฐบล็อกเป็นเป็นเป็น,เ,ปนเออ,เอ,อดินเผาเออดินผเผาเป็นอิฐเผาครับแล้วก็ปราสาทที่ทําด้วยหินจริงๆเนี่ยเป็นขอมตอนหลังๆมาปราสาทแห่งแรกคือปราสาทบากรที่ทําด้วยหินหลังจากนั้นมาก็เป็นหินคราวนี้ วัตถุดิบที่ทําปราสาทหรือสิ่งก่อสร้างโบราณเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยกัมพูชาแล้วก็ลาวตอนใต้และเวียดนามบางส่วนเนี่ยจะมีอยู่สามชนิดครับคือ1ศลาแรงศีลาแรงสองหินทรายสามอิฐตัวนี้ครับ4องค์ประกอบก็คือปูนฉาบเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการก่อสร้างด้วยอิฐอิฐอิฐอ,อย่างงี้นะหรือไม่กับสลาแรงเนี่ยไม่สามารถจะแกะสลักได้ง่ายนะก็เลยจําเป็นต้องใช้ปูนฉาบ <fuck. S 2> เขาเรียกว่าสตุกโกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเรายังมีร่องรอยปูนฉาบอยู่แต่ว่ามันก็เหเลือเล็กน้อยแต่พอเห็นอยู่ครับ <ça. S 2> อ่ะคราวน,นี้มาดูว่าถ้าปราสาทขอมเนี่ยรุ่นแรกๆเขาจะใช้เนี่ยอิดอิดเผาเนี่ยเป็นเป็นวัตถุหลังแต่ว่าที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นของใหม่เสริมของเก่านะฮะคืออันนี้อันนี้ของใหม่คือ,ค,อคือการซ่อแมแซมของกรมศิลปกรเนี่ยเออเขามีข้อตกลงนานาชาติครับ ห้ามซ่อมแซมแล้วไปทำสีให้เหมือนของเก่า oh. ต้องทำสีเนี่ยให้มันแตกต่างให้รู้ว่านี่คือการซ่อมแซมคราวนี้ <Okay. S 2> ท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะไม่สบอารมณ์ hmm. ว่าเอ๊ะซ่อมลีท่าไหนทำไมมันดูใหม่จังเลย hmm. นี่คือข้อตกลงนานาชาติครับครับผมคือข้อตกลงโบราณคดีนานาชาติเนี่ย <Okay. S 2> ผมไปทราบเรื่องนี้ที่ปิรามิดชาวมายากับปิรามิดของชาวแอสเคตับ <Okay. S 2> ผมก็ถามไกด์ทัวร์ว่าเอ,อ่อทำไมตรงนี้มันดูใหม่จังเลย เขาบอกต้องใหม่ครับเพราะว่าเป็นการซ่อมแซมแล้วก็ข้อตกลงนานาชาติเนี่ยเขาห้ามทําของใหม่ให้เหมือนของเก่าเพราะน่าจะเป็นการปรองแปลงฉะนั้นสังเกตตรงนี้ครับอย่างเนี้ยของเดิมเห็นไหมอันนี้คือของใหม่ฉะนั้นสีสีจะเห็นชัดเลยว่านี่คือการซ่อมแซมฉะนั้นการซ่อมแซมเนี่ยเขาจะไม่เรียนแบบให้เหมือนของเก่าอันนี้อันนี้คือข้อตกลงนานาชาติซึ่ง ซึ่งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะขัดอกขัดใจเราดูแล้วมันไม่คือทาสีใหม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ครับคือไม่ทาได้คือทํายังไงก็ได้อย่าให้เหมือนของเก่าต้องให้รู้ว่านี่คือการซ่อมแซมเพราะว่าอันนี้เป็นข้อตกลงครับที่วงการทั่วโลกเนี่ยเขาเขาตกลงกันมาแบบนี้อ่ะคราวนี้มาดูอย่างนี้ครับว่าปราสาทขอนุ่มเล็กๆเนี่ยจะทําด้วยอิฐอย่างนี้ครับแล้วก็ถ้าจะเป็นหินทรายเนี่ย ก็น่าจะเป็นทับหลังหรืออะไรที่จะต้องมีการาพูดง่ายๆว่าแกะสละักนะส่วนปราสาทหลังนี้เนี่ยรกรมศิลปกรให้ข้อมูลว่าสร้างในสมัยปาปวนซึ่งอาจจะเป็นอย่างนี้ครับอาจจะเกิดจากการดัดแปลงเพราะว่าปราสาทขอมจํานวนมากเนี่ยมีการดัดแปลงตามยุคตามสมัยคราวนี้พอดัดแปลงปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจ,จเอารูปสลักใหม่ๆใ,ใส่เข้าไปครับผมคนก็เลยบอกว่าสร้างสมัยนั้นเพราะตามศิละปะซึ่งจริงครับ ผมยกตัวอย่างครับเท้าคำลาะก็ไปกับผมที่ปราสาทวัดภูรปราสาทวัดภูเนี่ยชัดเจนครับหลังเดิมของวัดภูเนี่ยเป็นอิฐเผาแล้วก็มีการสร้างเพิ่มเติมเป็นหินเอามาต่อกันปรากฏว่าหินกับอิฐเผาเนี่ยมันต่อกันได้ไม่สนิทหักครึ่งเลยครับผมมีภาพผมมีภาพถ่ายอยู่ในเว็บไซต์ฉะนั้นปราสาทวัดภูเนี่ยคือตัวอย่างชัดเจนว่ามีการรีโนเวทหรือการต่อเติมในภายหลัง ฉะนั้นถ้าเราจะดูว่าประสาทเก่าหรือไม่เก่าหรือยังไงเนี่ยให้ดูวัสดุดั้งเดิมครับผมก็เหมือนรถยนต์นี่แหละครับท่านเอารถยนต์เก่าๆมาแล้วท่านมาเปลี่ยนเครื่องเป็นอีซูซูรุ่นใหม่เปลี่ยนเอาโตโยต้าใส่ท่านก็บอกโตโยต้าแต่จริงๆไม่ใช่ครับมันอาจจะเป็นโอนส์มอลเบลเป็นเครื่องยนต์โบราณใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็มาทํานองเดียวกันคือเราต้องดูโครงสร้างพื้นฐานดั้งเดิมฉะนั้นการก่อสร้างหลังนี้เนี่ยผมเห็น เน,เนี่ยครับโครงสร้างพื้นฐานดั้งเดิมเป็นอิฐเผาขอมระยะต้นๆเนี่ยเขาจะใช้อิฐเผาครับใช้อิฐเผาเป็นหลักอย่างเช่นยกตัวอย่างปราสาทพระโคที่หล่ล่อยที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ที่สมโบไัยคุกพวกนั้นเนี่ยจะเป็นอิฐเผาเกือบทั้งหมดครับไม่พูดง่ายๆว่าศิลาหินทรายเนี่ยน้อยมาก ส่วนใหญ่จะเป็นอิฐเผาเราพอจะประเมินอายุได้ไหมครับอีกหน้าน่านาจะอยู่ยุคยุคต้นๆเนี่ยที่เราเรียกว่าเจนละครับเพราะว่าประสาทที่รูปร่างคล้ายกันที่สุดเนี่ยคล้ายกันที่สุดอยู่ที่สุรินครับอยู่ที่ชื่อว่าประสาทภูมิโปนประสาทภูมิปนเนี่ยถ้าว่าไปแล้วเนี่ยคือนักโบราณคดีเขาใช้คําว่าก่อนขอมหรือเป็นเจนละก็คือ,อเจนละเนี่ยก็คือ อารยธรรมที่มาก่อนขอมแต่ว่าเราเหมารวมรวมว่าคือขอมโบราณฉะนั้นปราสาทดุมเนี่ยถ้าดูในภาพผมมีภาพเปรียบเทียบครับว่า,าภาพถ่ายเมื่อครั้งที่กรมพยาดำรงราชานุภาพเสด็จมาที่นี่เนี่ยท่านมีช่างภาพถ่ายรูปไว้ผมก็เอารูปเหล่านั้นเนี่ยไปเปรียบเทียบกับปราสาทขอมรุ่นเก่าๆแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับปราสาทภูมิปลซึ่งเป็นปราสาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยรูปร่างเหมือนกันนี้ครับ สังเกตไหมครับว่าปราสาทหลังนี้เนี่ยรูปร่างไม่เหมือนอะไรเจงเวง,งเลยคนละหุ่นเลยไม่ไม่เหมือนปราสาทภูเพกเลยคนละหุ่นและก็ไม่เหมือนปราสาทเ,เชิงชุมคือพูดง่ายๆว่าปราสาทขอมทางอีสานตอนบนที่เราเห็นเห็นเนี่ยไม่มีหลังไหนเลยที่รูปร่างแบบนี้แปลว่าพอเอาตัวเนี้ยไปเปรียบกับปราสาทภูมิปลที่สุรินทร์รูปร่างคล้ายกันครับไปเปรียบเทียบกับสมโบ์ไพรคุกหลายปีมาแล้วครับผมได้รับความอนุเคราะห์จากดกร,ร์ศกสรรเพชคำ ท่านส่งรูปถ่ายสำโรไพรคุกมาให้ซึ่งเป็นขอมรุ่นเก่าๆเลยนะขอมรุ่นนต้นเนี่ยใช้วัตถุดิบเป็นอิดเผาครับแล้วก็รูปร่างเหมือนกันเลยผมมีภาพถ่ายอ่ะคราวนี้เราลองมาดูครับว่า,เ,าเมืองสกลนครเนี่ยผมคิดว่าการก่อสร้างตัวเมืองเนี่ยล้อเลียนมาจากมุมองศาของตัวนี้อ่ะทำไมผมพูดได้อย่างนั้นผมมาเก็บข้อมูลไว้นานแล้วครับปราสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาสงกรานเป๊ะเลย วันที่สิบสี่สิบห้าสิบหท่านมายืนอยู่ตรงนี้ครับวันสงกรานต์ของเดือนเมษายนดวงอาทิตย์จะขึ้นที่คองกลางผมผมมีภาพถ่ายเรียบร้อยผมพิสูจน์มาหมดแล้วแล้วเดี๋ยวจะจับให้ดูครับว่าทํามุมแ0ดสิบองศาเหมือนกับปราสาทเชิงชุมเป๊ะเลย <c oughs> ก็แสดงว่าปราสาทเชียงชุมเนี่ยสร้างที่หลังแล้วก็ลอกอันนี้ออกมาอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะว่าแปดสิบอ,องศายังไง นี่คือผมตั้งเข็มทิศคือตั้งเนี่ยลูกศรนเนี่ยว้ที่80นะแล้วก็จะต้องวางให้ให้ตัวสีแดงในชี้ทันทิศเหนือเนี่ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะใช้ G P S จับให้ดูด้วยนะไอ้ตรงนี้ใช้เข็มทิศให้ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยว G P S ล้อห็นไหมครับว่ามันทำมุม80องศาคราวนี้อ่ะเราลองใช้อิเล็กทรอนิกส์ดูบ้างเพราะเราอยู่ในยุคข,ของดิจิตอลเข็มทิศนี่เด็กรุ่นใหม่อาจจะ ยังไม่แล้วใจนะต้อง G P S ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขยับก่อนเนี่ยครับเห็นเห็นตัวเลข80ขึ้นมาไหมครับขนานกับเข็มทิศเอจริงๆแล้วต้องต้องต้องกลับไปทางนู้นนะ GPS ก็ขึ้น80แล้วขนานกันเห็นไหมครับทั้งเข็มทิศและทั้ง GPS เนี่ยวางขนานกันเป๊ะเลย ก็แสดงว่าประสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าเข้าหาทิศที่80องศามุมมุมกวาดจากทิศเหนือฉะนั้นเข็มทิศก็ยืนยันเห็นไหมครับนี่เลข80นี่ก็จาก80นะฉะนั้นพระประสาทเชียงชุมหรือพระาตาเชียงชุมเนี่ยน่าจะรอทิศเนี่ยจากประสาทหลังนี้ไปนะเดี๋ยวนะไปจันทรหันขา้ามานทร้ครับาวนี้เห็นไหมครับว่านี่ผมพิสูจน์ทางหลักดาราศาสตร์แล้วงั้นก็แสดงว่า ปราสาทเชิงชุมมาลอกมาลอกม,มามา,มาลอกทิศทางครับแสดงว่าปราสาทดุมนี่เก่าแก่กว่าเพื่อนเก่ากว่าเพราะว่าหนึ่งผมดูจากสิ่งกอ่อสร้างวัตสดุที่ใช้นะแล้วก็ถามว่าถ้าเขาทําได้อิดอย่างนี้เนี่ยอิดที่เห็นเนี่ยนะแล้วเขาจะสลักรูป,ร,ปรูปร่างยังไงให้เป็นรูปนั้นรูปนี้อ่ะผมพามาดูครับเขามีเทคโนโลยีในสมัยนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าปูนฉาบปูนฉาบเนี่ยคือซตุกโก้ครับเท่านจะเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหารอยเนื่องจากว่าผ่านมานานเนี่ยครับยังมีรอยปูนรอยปูนฉาบเนี่ยติดอยู่แถวนี้เห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยเป็นปูนฉาบเป็นปูนสมัยเอเป็นปูนสมัยโบราณครับทำวัสดุส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นพวกน้ําตาลอ้อยหรือน้ําตาลตาลโนดเนี่ยครับเนี่ยพวกปูนฉาบหนึ่งติดอยู่นะเนี่ยเนี่ยรอยปูนฉาบเห็นไหม ยังติดอยู่ครับเนี่ยยังมีรอยปูนฉาบซึ่งเรียกว่าเหลือน้อยเต็มทนแล้วเพราะว่าการเวลาผ่านไปก็ลอกออกนะเห็นไหมครับเนี่ยเป็นปูนฉาบและปูนฉาบที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยถ้าจะอยากดูปูนฉาบนะให้ไปที่ปราสาทบ้านพนาครับปราสาทขอมที่เป็นอโลคยาสารบ้านพนาเนี่ยตรงทับหลังเนี่ยเรายังเห็นปูนฉาบค่อนข้างจะชัดเจนแต่เนื่องจากปราสาทหลังนี้เนี่ยถูกรีโนเวทถูกตากแดดตากฝนการตากแดดตากฝนนี่ก็เป็น เป็นสิ่งหนึ่งที่ทําให้โบราณสถานเนี่ยผุกร่อนได้ง่ายนะคราวนี้เราลองมาดูอันนึงครับว่ารูปร่างหน้าตาของฐานโยนีเนี่ยก็ไม่เหมือนกับขอมรุ่นหลังๆนะยังดูเนี่ยครับฐานโยนีของวัดพระธาตุเชียงชุมเนี่ยจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่อันนี้เนี่ยจะง,งอยที่น้ําไหลเนี่ยเป็นช่องแบบนี้เห็นไหมอันนี้อันนี้เขาทาขึ้นนะดูเนี่ยมีมุมเอียงๆนิดหนึ่งด้วยนะนะเห็นไหมครับเนี่ยมีมุมเอียงๆด้วย มีทางฝั่งนั้นก็มีครับนะฉะนั้นอ่ะคราวนี้มาดูอีกอันหนึ่งครับว่าปราสาทหลังนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมีสามหลังเหมือนปราสาทพระโคเหมือนกับปราสาทขอมรุ่นเก่าๆที่จะมีสามหลังคราวนี้รู้ได้ไงว่ามีสามหลังนี่คือฐานรากครับฐานรากเนี่ยหินข้างบนเนี่ยอาจจะมาะดัดแปลงรีโนเวทใหม่แต่ว่าฐานรากจริง,รงๆเนี่ยเขาลึกลงไปใต้ดินและยังอยู่ภาพสลักศิละปะ ซึ่งงศิละปะอันนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าสร้างในสมัยเดียวกันหรือไม่อาจจะเป็นมารีโนเวทภายหลังก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้แหละครับที่นักวิชาการหลายท่านบอกว่าเป็นของยุคป,ป่าปวนเพราะว่าดูจากศิละปะอันนี้แต่ว่าผมเนี่ยได้ดูในองค์ประกอบรวมก็คือดูดูวัตถุดิบในการก่อสร้างดูดูอิฐเผาดูอะไรฉะนั้นมีความเป็นไปได้ครับว่า ปราสาทขอมเนี่ยถูกดัดแปลงตามยุคตามสมัยงั้นปราสาทหลังนี้ผมจากเหตุผลทางด้านรูปร่างเหตุผลทางด้านของวัตถุดิบวัตถุที่มาใช้ในการก่อสร้างเนี่ยผมเลยลงความเห็นว่าน่าจะเป็นปราสาทที่เก่าแก่ในยุคเดียวกับปราสาทภูมิปนงั้นสกลนครเนี่ยไม่ธรรมดาครับเราอาจจะมีการตั้งถิ่นฐานเนี่ยตั้งแต่ยุคเจนละก็เป็นไปได้เพราะเราดูจากหลักฐานที่เป็นวัสดุการก่อสร้าง กับรูปร่างหน้าตาเห็นไหมครับว่าการวิเคราะห์ของผมนั้นเราใช้หลักวิทยาศาสตร์บวกกับอ,อะไรครับสภาพแวดล้อมเข้ามาดูว่าเก่าแก่ขนาดไหนครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของของประสัทหลังนี้